หลายคนนะครับคงเคยได้ยินชื่อ Silicon Valley ว่าเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีและนวัตกรรมระดับโลกครับ Silicon Valley นะครับก็ตามชื่อเลยนะฮะเป็น Valley หรือว่าหุบเขาที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของอ่าวซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาครับ โดยมีศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่เมืองซานโฮเซนะฮะไม่ได้อ่านว่าซานโจสนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับสถานศึกษาที่เป็นจุดเริ่มต้นของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่นับไม่ถ้วน ชื่อ Silicon Valley นะครับก็มาจากการที่บริษัทยุคแรก ๆ ในหุบเขาแห่งนี้เนี่ยพัฒนาการผลิตชิป หรือว่าหน่วยความจำคอมพิวเตอร์ จากแร่ที่มีชื่อว่าซิลิคอนนั่นเอง แต่ปัจจุบันนะครับ Silicon Valley ก็ได้ขยายขอบเขตครอบคลุมธุรกิจที่หลากหลาย และเป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกอย่าง Apple Nvidia Facebook Google แล้วก็ Tesla ด้วยครับ Silicon Valley นะครับจึงเป็นมากกว่าสถานที่นะครับแต่เป็นสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรม แล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะฮะหุบเขาแห่งนี้เนี่ยเป็นจุดกำเนิดของเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนโลกมากมาย ตั้งแต่คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล สมาร์ทโฟนนะฮะอินเทอร์เน็ต ไปจนถึงเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ นั่นเองครับ